สวนยางยังน่าทำอยู่ไหม วันนี้นะ จะมาคุยเรื่องสวนยางนะครับว่า เรายังน่าทำ สวนยางอยู่ไหมนะครับ นี่จะเป็นโรงจักรเก่าของผมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราทำเป็นยางแผ่นเนาะซึ่งสมัยนี้คนทำยางแผ่นน่ะแทบจะหาไม่ได้ละยากมาก นอกจากว่าเป็นสหกรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ เอาสมาชิกอย่างเงี้ยนะครับเอาน้ำยางสดมาแล้วก็มาทำยางแผ่นกัน แต่ถ้าแบบเป็นครัวเรือนหรืออะไรเงี้ยคนที่จะทำยางแผ่นน่ะ ค่อนข้างหายากมากและยิ่งถ้าเป็นลูกน้องในสมัยเนี้ยจะหาลูกน้องที่ทำยางแผ่นได้เนี่ย แทบนับนิ้วได้เลยดีกว่าครับมันไม่เยอะมากแล้วครับไม่น่าจะถึงแบบ 200-300 300คนแล้วล่ะครับที่เขาจะขาย ยางแผ่นนะครับ ซึ่งมันจะค่อยๆน้อยลงตามเป็นเพราะว่า กรรมวิธีมันใช้ระยะเวลานานมาก แล้วก็เจ้าของสวนส่วนใหญ่จะไม่ได้ทำเองซะส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับด้วยอาจจะ1ก็คืออายุที่มากขึ้น2ก็คือว่า อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วอะไรเงี้ยนะครับเขาก็มีงานประจำหรืออะไรเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับมรดกตกทอดเกี่ยวกับเรื่องสวนหรืออะไรเงี้ยนะครับเป็นมรดกตกทอดกันไป ซึ่งเขาก็คงมองว่าก็จ้างคนมากรีดยางหรืออะไรเงี้ยก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งประมาณนั้นนะครับไม่ว่าเขาจะทำยางแผ่นหรือเป็นน้ำยางหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังดีกว่าที่แบบทิ้งสวนไว้เฉยๆดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าวันนี้เจ้าของสวนจริงๆอ่ะจะเป็นคนตัดนะครับไม่ใช่แบบเป็นเจ้าของสวนตัวจริง ถามว่ามันยังน่าทำอยู่ไหม คือทำเอาเท่าที่เอาจริงๆนะทำเท่าที่เรากรีดได้ดีกว่า ยางนะครับเอาเท่าที่เรากรีดได้เพราะว่าหนึ่งก็คือว่าปัญหาคือแรงงานที่ค่อนข้างจะมีปัญหารายได้ส่วนแบ่งที่ค่อนข้างจะเยอะมากเกินไปนะครับ แล้วก็เราคุมคนกรีดยางค่อนข้างยาก ดังนั้นน่ะ ผมแนะนำว่าเหลือพื้นที่กรีดยางให้เฉพาะที่เราแบบว่าสามารถกรีดเองได้สมมุติ15ไร่อย่างเงี้ยก็พอแล้วนะครับถ้าเกินจากนั้นน่ะผมว่าไปปลูกอย่างอื่นดีกว่า นะครับ เพราะผมมองว่าถ้ามันเยอะกว่านั้นแล้วเราต้องจ้างคนหรืออะไรเงี้ยปัญหามันเยอะตามนะครับพอปัญหามันเยอะตามแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีประมาณ 30-40 ไร่เนี่ย การบริหารจัดการเริ่มมีปัญหาแล้วว่า หนึ่งคุณจะซื้อรถไถดีหรือว่าจะเอาเป็นเครื่องตัดหญ้าดีหรือว่าจะให้ลูกน้องตัดหญ้าดีหรือว่าจะแบ่งลูกน้อง ตัด สวนกี่คน แบบอาจจะแบ่ง15ไร่15ไร่แต่บางคนแบบโลภ15ไร่ผมไม่พอกินผมขอ20หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีแบบนี้เยอะมากซึ่งปัญหา มันจะมี108มากๆนะครับดังนั้นนะผมเลยมองว่าถ้า15ไร่เนี่ยแล้วคุณกรีดเองไหวอ่ะผมแนะนำให้กรีดเอง ตัดปัญหาและรายได้โคตรเยอะเลย คุณลองคิดดูนะ แบ่ง60 40 60 40ถ้าสมมุติคุณราคายาง1กิโล100บาทคุณแบ่งให้ลูกน้อง40บาทแล้วอ่ะ แต่ถ้าคุณเก็บ40บาทนั้นเอาไว้เองอ่ะถ้าคุณกรีดเองได้อ่ะนั่นคือหมายถึงว่าคุณได้100บาทเต็ม เป็นธุรกิจที่มีอัตราการส่วนแบ่ง การจ้างสูงมากนะครับ ดังนั้นนะผมเลยไม่ค่อยแนะนำ อันนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่รวมเศษยาง เศษยางแบ่งกัน 50-50 นั่นหมายถึงว่าถ้าเศษยางอยู่ที่ประมาณ 25 บาท นั่นหมายถึงว่าคุณต้องเสียให้เขาประมาณ 13 บาทกว่า ใช่ไหม ถ้า 30 ใช่ป่ะ ครึ่งหนึ่งก็ 15 บาท นั่นเลย นั่นยังไม่รวมแบบว่าทั้งยางแผ่นแล้วก็เศษยางนะ นั่นหมายถึงว่าคุณโดน2อย่างเลย นี่ยังไม่รวมที่ว่า ค่าตัดหญ้า ค่าฉีดยาหญ้านะครับ หรือว่าค่าใส่ปุ๋ยอีกนะ ที่เจ้าของสวนจะโดน ดังนั้นนะผมถึงบอกว่าธุรกิจนี้ สำหรับผมนะ ผมทำเอาเท่าที่ไหว ผมจะไม่แบบว่าทุ่มเหมือนสมัยก่อนที่แบบว่าโอ้โหสวนยางเยอะๆดูแล้วแบบว่าเป็นนายหัว หรือเป็นเฒ่าแก่หรือเป็นอะไรเงี้ยผมไม่สนเลย ผมไม่สนเลยครับ สมัยก่อนก็คือโอ้โหยางเดือนหนึ่งได้ประมาณ30 ตัน ตอนนี้ไม่เอาแล้วครับ ไม่สนแล้ว คือผมไปปลูกปาล์มไปปลูกทุเรียนแล้ว คือยางลดน้อยลงเลยครับ ลดน้อยลงเลย เพราะว่า เมื่อเวลาเปลี่ยนทุกอย่างมันเปลี่ยนหมด เราต้องเปลี่ยนตามครับ วันนี้ยางพารา 60-70 เต็มที่แค่นี้ แค่นี้เองจริงๆ ถามว่าเป็นเพราะอะไร เพราะปัญหาเรื่องการนำเข้าที่เรายังไม่สามารถควบคุมได้แบบ 100% นะครับ ดังนั้นน่ะราคายางมันจะไม่ไปถึงไหนแล้วครับ ไม่ไปถึงไหนหรอก พอราคายางในประเทศมันแพง ก็นำเข้า โรงงานก็นำเข้า พอราคายางในประเทศถูกก็ซื้อในประเทศ ชาวสวนมันไม่ไปไหนแล้วครับ คุณจะเห็นเนี่ย ยางเต็มที่ไม่เกิน 80 จะไม่เกินเลยครับ ใครที่จะโม้ไปถึงโลร้อยเนี่ย ผมเชื่อว่าโม้ ทำไม่ได้หรอกครับ ถ้าโลร้อยจริงๆอ่ะมันได้แป๊บเดียว ได้เต็มที่ไม่ถึงเดือนก็ลงนะครับ คำว่าอยู่อย่างนั้น100เนี่ยมันต้องอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมว่าแค่80ก็อยู่ได้แล้วแบบว่าทั้งปีนะ แค่นั้นนะผมก็ภูมิใจแล้ว 75-80 วิ่งอยู่อย่างเงี้ย ผมก็ภูมิใจแล้ว ไม่ต้องถึง100หรอกนะครับ ไม่จำเป็น ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำได้ เพราะว่าถ้ามันแพงมากๆอย่างเงี้ย โรงงานเขามีช้อยนี่ครับ เขาซื้อจากเวียดนามก็ได้ เขาซื้อจากลาวก็ได้ ซื้อจากพม่า ซื้อจากอะไรอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลย ประเทศรอบข้างเราอ่ะ มียางพาราเต็มไปหมดเลย มันไม่ใช่มีเราอย่างเดียวแล้วเหมือนสมัยก่อนแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เขามีเยอะกว่าเราด้วยซ้ำ เวียดนามอ่ะเขาส่งยางก้อนอ่ะ เยอะกว่าเราด้วยซ้ำ แล้วจีนซื้อเวียดนามอ่ะเยอะมากเลย แล้วผมถามว่าลูกค้าใหญ่เราก็คือจีน จีนซื้อเวียดนามแล้วเขาจะมาซื้อเราเยอะทำไมอ่ะ ถูกไหมครับ ดังนั้นราคามันไม่มีทางไปแล้วครับ มันไม่มีทาง แล้วเขาตอนนี้จีนลดภาษี 0% ของยางพารา เขาต้องการยางมากนะครับ ในประเทศที่แบบใกล้ของเขา เพราะว่าเขาประหยัดค่าขนส่ง ถ้าโซนภาคใต้อะเหนื่อย ผมบอกเลย เหนื่อย เพราะเราไกลเขาสุดๆแล้ว พม่า เอ้ย เวียดนามใกล้เขา ลาวใกล้เขา เพราะเขาเป็นคนปลูกเอง ทางภาคเหนือใกล้เขา อีสานใกล้เขา ทางใต้ไกลกว่าเขา แค่ตรงนั้นอ่ะเขาก็ได้ปริมาณยางเยอะมากพอแล้ว นะครับมันจะหล่นมาทางใต้เนี่ยยากมากแล้วครับ ดังนั้นอ่ะผมถึงมองว่าตลาดอ่ะ ทางใต้อ่ะทางยางพาราเนี่ยจะซบเซา พอสมควรเลยนะครับจะแบบ ผมมองว่าหนักอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าหนัก ยางพาราทางใต้อ่ะจะหนัก นะครับ ทางอีสานทางเหนือยังพอไปได้นะครับคุณจะเห็นข่าวอ่ะที่จีนอ่ะเขาให้ 0% ยางลุ่มแม่น้ำโขงหรืออะไรสักอย่างเป็นการนำร่องอ่ะตอนนี้ 200,000 ตันแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอีกตรงนี้ผมไม่ได้ตามข่าวนะ ดังนั้นอ่ะคนที่ได้ประโยชน์อ่ะทางบนครับไม่ใช่ทางล่างดังนั้นอ่ะ วันนี้คุณเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะยังทำอยู่อีกเหรอ เรายังทำอยู่อีกเหรอ มันก็จะมีโรงงานที่รับซื้อแหละครับแล้วก็ไปส่งทางนู้นหรือว่ามีการดีลกันแล้วก็ส่งทางจีนหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ เกษตรกรอ่ะคุณจะอยู่รอดได้ไงครับเมื่อค่าครองชีพมันสูงมากๆราคายางมันเป็นแบบนี้และปีนี้ฝนตกโคตรเยอะเลยบางคนกรีดยางได้ไม่กี่วันเองนะครับค่าครองชีพมันไม่พอ นะครับแล้วคุณดูจากเศรษฐกิจดิ มันพอเหรอไม่พอหรอกครับ ถ้าคุณบอกว่าพอเนี่ยคนกรีดยางอ่ะวันนี้บางคนอ่ะยังต้องไปทำงานประจำอยู่เลยแล้วก็ตอนเช้ามากรีดยางแล้วตอน แล้วให้แบบภรรยาเก็บหรือให้คนอื่นเก็บนะครับแล้วตัวเองก็ไปทำงานประจำต่อ มีนะครับและเยอะด้วยเพราะว่าเขามองว่าหนึ่งสวนเขาไม่เยอะซึ่งสมัยก่อนอ่ะสวนไม่เยอะแต่ราคายางมันดีเนี่ยก็ยังพออยู่ได้แต่วันนี้ราคายางมันไม่ดีสวนก็ไม่เยอะนะครับดังนั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาก็ต้องแบบ ดิ้นรนหาช่องทางอื่น นี่คือสิ่งที่ผมเห็นเยอะมากๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าคุณยังกรีดเองได้อยู่ผมบอกเลยว่า มันทำได้แต่ถ้าคุณต้องจ้าง ผมอยากให้คุณลองฟังคลิปนี้แล้วลองชั่งใจกันดูว่า คุณจะจ้างเขากี่เปอร์เซ็นต์และคุณจะทำเองกี่เปอร์เซ็นต์และคุณจะเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นกี่เปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นทางรอดของคุณในอนาคตครับคุณเชื่อผมเพราะผมเปลี่ยนมาแล้ว